แต่เลยไปไม่มีนะ มีแค่ช่วงสระบัว
เหรอ อ๋อแถวนี้มันเตี้ยมาก
ใช่ใช่ จริงๆแล้วมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่น้ำมันไหลออก จริงๆเอากระสอบมาเนี่ย สักสองสามกระสอบเนี่ยก็อยู่ละเหมือนเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย ช่วงอย่างเงี้ย
อืม
โกยๆขึ้นมาหน่อยก็อยู่ละไม่ล้นละแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกจุดหนึ่งตรงนู้น
เพราะหมู่สี่หมู่ห้านี่มันเตี้ย
อืม
ใครอยู่แถวนี้ก็เสร็จเลย
โดนก่อนใครเลย
ใช่
ไหลเข้าบ้านหมด
วันนี้วันที่ 18 ตุลาคม 2554 นะครับ ก็ เป็นอีกวันหนึ่งที่มาช่วยกันแล้วก็ระดับน้ำมันเริ่มสูงขึ้น มากกว่าเมื่อวาน ถ้าดูจากใน ที่สะพานนะครับ ตอนนี้ก็คือน้ำมันเริ่ม ล้นเข้ามาในสะพาน เยอะแล้วเหมือนกัน
อ๋อวันนี้ก็โอ้โหเกือบวิกฤตแน่ก็ต้องรีบช่วยกัน ใหญ่เลยคนที่นี่เขาดีค่ะให้ความร่วมมือดี
มีแนวไหนที่มันพังบ้างไหมครับ
ได้ ยังไม่มีเลยแต่มันจะมีปริ่มๆอยู่
อ๋อ
มีปริ่มขึ้นมาเราก็รีบกั้นทันกันช่วยกันคนที่นี่สามัคคีกันและรักกันมากเลย
ครับ ดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อคืนนี้ไม่รู้เขาเฝ้ากันยังไงล่ะครับ
อ๋อก็เปลี่ยนเวรกัน
ตอนกลางคืน
เขามีพวกเนี่ยพวกผู้ใหญ่บ้านกับพวกเจ้าหน้าที่ที่อบตเขาดูอยู่
อืม
ถ้ามีอะไรก็แจ้งไป
ยังพอได้ตอนกลางคืนน่าเป็นห่วงมาก
นั่นเลยกลัวนอนไม่หลับ แบบนอนแบบอุ้ยยังไงหลับไปตื่น
<laughs>
ใช่
มาอุ้ย วิ่งออกไปดูน้ำตรงหน้าบ้านมาอย่างวะ
เมื่อคืนผมนอนตีหนึ่งแล้วเอาไฟฉายไปส่องที่คลอง <laughs> มันมาแล้วหรือยังอะไรเงี้ย
แต่คลองสี่ตอนนี้เริ่มแย่แล้วมันสูงมาก
ใช่
อันนี้จะเป็นทางไป คลองเจ็ดนะครับ มีการช่วยกันขนกระสอบทรายไป จะเห็นว่าตรงคอสะพานนั้นเริ่มน้ำท่วมขึ้นมากแล้วนะครับ ตอนนี้แนวสะพานเนี่ยค่อนข้างล้นแล้วก็เลยต้องเสริมกระสอบทรายเพิ่มขึ้น
ปากคลองหรือว่าอยู่ตรงช่วงกลางคลอง
คัน ทรายอะไรพังมาเลย
คันเหรอ
ภาพขึ้นเลย
โอเค
ไม่หลอก
ผมเช็คที่ว่าเขาบอกว่าคันดินที่เสริมในคลองสี่อ่ะแนวคลองสี่อ่ะมันแตกอ่ะจริงหรือเปล่าลองเช็คให้หน่อยสิ
มันมีภาพบอก เนี่ย บอกว่าเป็นคลองสี่ มีพัดว่าเนี่ย
คลองทีพัดปากคลองทีพัดคลองสี่ ไม่เห็น ไม่รู้ว่าคลองอะไรคลองมันไม่รู้ข้างนี่ ของทีวี
ลองเช็คกระสุนที่ว่าคลองสี่เนี่ยเขามีคนโทรมาแจ้งว่ามันมีแตกยาวแล้วเนี่ยคลองสี่ลองจริงหรือเปล่าลองเช็คให้หน่อยสิ ครับผม มีคนมาโทรมาแจ้งว่าทางคลองสี่นะคันกั้นน้ำเนี่ยมันแตก ช่วยเช็คหน่อยก็ถามว่ามันแตกจริงหรือเปล่า
ดังนั้นเนี่ยเราต้องการมากนะครับกำลังคนที่จะไปเอาทรายลงนะครับ ถ้าที่กรอบทรายนะครับพอจะแบ่งกำลังคนออกมาบ้าง บางส่วนนะครับถ้าแบ่งได้นะครับ ขอให้ขึ้นรถทรายไปด้วยเนื่องจากเวลารับทรายไปแล้วเนี่ยนะครับไม่มีคนลงเลยนะครับ มีส่วนน้อยมาก แต่ว่าน้ำมันติดคันเลยนะครับน้ำมันติดคันบางจุดนั้นก็ล้นแล้วนะครับล้นแล้วล้นกึ่งๆนิดๆนะครับ เราจะต้องไปเสริมตรงนั้นก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยทรายรอแต่คนไม่มีครับนะฮะพี่น้องครับ แล้วก็จะมีชาวบ้านส่วนหนึ่งเขาคอยช่วยอยู่ทางโน้นนะครับ ชาวบ้านที่อยู่ตามบ้านนะครับไม่ได้อยู่ที่คลองด้วยนะครับเขาก็คอยช่วยอยู่เขาก็จะบอกเราว่า
ตอนนี้ก็ขบวนรถ ของชาวบ้านเนี่ยมาช่วยกันเต็มไปหมดเลยนะครับ
ว่า อยากให้ท่านมาใช้บริการบ้างนะคะ อาหารการกินเพียบนะคะ ทั้งอาหารเครื่องดื่มนะคะ บางทีเขาไม่ทราบว่าท่านหิวนะคะ ท่านเดินผ่านมาหรือไม่ไกลมากนะคะ แวะมาทานที่โรงครัวเลยนะคะ ทั้งชายสี่บะหมี่เกี๊ยวทั้งโรงครัวของเรานะคะ อาหารการกินสมบูรณ์ เรียกร้องเชิญชวนนะคะ ทุกท่าน ที่มาช่วยทำงานนะคะ มาพักเหนื่อยดื่มน้ำดื่มท่ากันก่อนค่ะ อาหารจากเคหะคลองหกก็มาสมทบด้วยนะคะ ผัดหมี่ส้มตำ น้ำดื่ม ยำวุ้นเส้นนะคะ โอเลี้ยงน้ำลำไยพร้อมน้ำแข็งนะคะ ทุกอย่างเพียบพร้อมหมดค่ะท่านคะ
ของบริษัทฮีโน่
ตอนแรกจะขอกำลังทหารคนละ20 นายหรือกี่นายก็ได้ที่เรามาเป็นกิจจลักษณะเพื่อเราจะเฝ้า เพราะว่ากลางวันมีปัญหาเดี๋ยวคน
พี่ช่องไหนเลย โอ้รถเลย
อย่าไปชัดเป็นที่หน่อยหมด ไปพี่ไปพวกเนี้ย
เที่ยวรถอะไรไปอ่ะ
ไปสิบล้อ
ไปรับที่ทำงานนะ
เลยยังเลย
ไอ้นี่รถที่ทำเนี่ย รถเขามา จะดูนะครับว่า
อ๋อวันนี้มีรถจาก ของชลบุรีมาด้วย ชาวบ้าน ช่วยกันเยอะเลย
เอาอะไรมา ข้าวให้มารับกับข้าวที่ ครัวดีกว่าเพราะเอาไปแจกไม่รู้จะแจกยังไงบางคนก็ได้ไม่ได้ ท่านที่หิวนะคะ ระหว่างบ่ายนี้นะคะ มารับอาหารได้ที่โรงครัวเลยนะคะเขาจัดใส่กล่องโฟมไว้อย่างดีนะคะ เรียบร้อยท่านสามารถจะหิ้วไปทานที่ของท่านได้เลยนะคะ เพราะว่าบางทีเขาเอาไปแจกแล้วก็ไม่ทราบว่าท่านได้หรือไม่ได้นะคะ บางทีอาจจะขาดตกบกพร่องไปบ้างในด้านบริการนะคะ ท่านที่หิวมารับได้เลยนะคะ ยกมือเลยค่ะขอข้าวนะคะ ถ้าน้องๆที่อยู่บนรถนะคะ หิวข้าวยกมือเลยค่ะ เดี๋ยววิ่งส่งอาหารให้นะคะ กลัวท่านอด กลัวท่านไม่อิ่มนะคะ กลัวท่านเหนื่อย มาพักผ่อนมาดื่มน้ำกินข้าวนะคะ ได้คุยกันนิดนึงแล้วก็กลับออกไปทำงานกันต่อ ตรงนี้เราเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ มีสมาชิกใหม่ๆเข้ามา สมาชิกเก่าก็ต้อนรับ ความทุกข์ยากครั้งนี้คงอยู่ไม่นานนะคะ ท่านกำนันบอกแล้ว ถ้าน้ำยังไม่สูงเกิน 50 เซนเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะพ้นวิกฤตแล้วนะคะ
วาง5วาง6นะครับก็เสริมกำลังเต็มที่แล้วก็6 7เช่นเดียวกันนะครับ นะ6 7นี่ก็มีการซึมออกมาทางดินบ้าง นะครับแต่ก็เอาอยู่นะครับคิดว่าเอาอยู่ดังนั้นนะครับเวลาที่ทรายไปนะครับทรายไป ของกำลังพลไปด้วยนะครับถ้าท่านให้ทรายไปอย่างเดียวเนี่ยนะครับเราจะช้า ช้านั่นก็คือจะช้ากับเวลาด้วยนะครับเพราะว่า น้ำเนี่ยมันติ่มที่เราทำไว้เนี่ยมันติ่มแล้วนะครับ ดังนั้นจุดนี้นะครับถ้าท่านทรายไปคนไปครับ แล้วก็เข้าไปฝั่ง6ฝั่ง7นะครับฝั่งทิศตะวันออกให้ไปให้ไกลๆหน่อยนะครับมันจะมีอยู่จุดใกล้ๆคันแอนนะครับจุดนั้นเป็นจุดที่บอด เป็นจุดที่เตี้ยแล้วก็น้ำก็ปริ่มเลยครับเป็นคันดินมีกระสอบทรายเสริมฐานอยู่ประมาณ2กระสอบ3กระสอบเป็นฐานอยู่นะครับไม่มี เปะแปะบางข้างเลยนะครับดังนั้นฝั่ง6ฝั่ง7นะครับเข้าไปให้ลึกนะครับเข้าไปให้ลึก อันนี้ไปฝั่ง6ฝั่ง7เลยครับไปเลยครับ นะฮะคันสีฟ้านะฮะไป6 7เลยครับ นะฮะ พอไปสำรวจไปแล้วครับนะฮะเราจะได้มีกำลังคนไปด้วยทรายไปด้วยมันก็เร็วขึ้นแหละครับนะฮะแล้วก็สมควรกับเวลาที่เราจะสู้กับมันโดยที่ว่าดินเราไม่พังนะครับ นะครับอย่าคิดว่าประจำรถกับประจำคันนี้คันนั้นเลยนะครับถ้าท่านเห็นคันไหนมีทรายแล้วไปแล้วไม่มีคนแล้วครับท่านโดดไปเลยครับนะฮะช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันมันก็ชนะยังไงก็ชนะครับไม่แพ้หรอกครับ ครับสลับไปเลยครับ ใช่ เดี๋ยวรถไวหนุ่มมานะครับสกัดรถไวหนุ่มนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเอาเข็มขึ้นรถไวหนุ่มไปทาง56นะครับ ไปทาง56 ตกปลาหน้าบ้านตกหน้ารอบ
หลายวันเลยนะเมื่อวานก็มี
ขวานะครับไปขวานะ น้ำเอามาเร็วน้ำแม่ครัวจ๋า มาเร็วน้ำเรียบร้อยลิโพกระทิงแดง อ้าว เรียบร้อยลิโพกระทิงแดงมาแล้ว จากไหนครับเนี่ย ไปบอกก่อน
ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะพนักงานจากบริษัทฮีโน่ชลบุรีค่ะ ที่มารถบัส2คันนะคะ ขอเชิญที่รถบัสเลยค่ะคุณชัยยศเรียกพลรวมพลแล้วนะคะท่านจะต้องกลับ ขอบคุณนะคะกราบขอบพระคุณพนักงานฮีโน่ชลบุรีค่ะและท่านผู้บริหารนะคะกรุณาส่งกำลังพลมาช่วยพวกเรา ชาวคลองหกซาบซึ้งในบุญคุณนะคะ ถ้าพรุ่งนี้ท่านจะกรุณามาใหม่ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ
เสียต้อยหมู่หนึ่ง ของเสียต้อยหมู่หนึ่งก็นำเครื่องดื่มลิโพบำรุงร่างกายอะไรน้ำดื่มนะครับมาจาก
เสียต้อยหมู่หนึ่งนะคะท่านมาอีกแล้วนะคะเอาน้ำดื่มลิโพ ต่างๆมาช่วยบริการพวกเรานะคะพี่ๆน้องๆที่เหนื่อยนะคะเครื่องดื่มบำรุงกำลัง
เดี๋ยวเดินไปดูเขาปลดแมคโครกันดีกว่า ตอนนี้อยู่ระหว่างคลอง6กับคลอง5นะครับเป็นอีกฝั่งหนึ่ง ที่มีการกดแมคโครกันเพื่อที่จะเสริมฐานให้มันแข็งแรงมากขึ้นจะเห็นได้ว่าบางส่วนเนี่ยมันก็ยังแห้งอยู่นะครับ แต่ว่า บางส่วนนี้ก็จะมีการเปียกชื้น น้ำเนี่ยมันได้ซึมเซาะเข้ามาจากตามตรงฐานด้านล่างเพราะฉะนั้นก็คือการกดเข็มเนี่ยก็น่าจะช่วย ให้ตัวฐานของ คันดินแข็งแรงมากขึ้นแต่ว่าในแต่ละส่วนที่มันมี น้ำซึมออกมาแล้วก็อ่อนแอก็จะมีการเสริม กระสอบทรายเพิ่มเข้ามานะครับ ในช่วงนี้จะมีน้ำ ไหลเซาะลงมาจากที่ฐานนะครับจะเห็นว่า น้ำเนี่ยมันจะไหลลงมาจากตรง รอยต่อระหว่างของกระสอบทรายแล้วก็ ในตัวฐานของคันดินเนี่ยมันมีการ ซึมของน้ำอยู่ตลอดเวลา ครับ ชาวบ้านก็ ช่วยเหลือกันแล้วก็มีการระดมทั้งรถทั้งอะไรก็เข้ามาช่วยกันเยอะเลยนะครับ ตรงส่วนที่มันมี รอย น้ำระดับสูงขึ้นมากเขาก็เลยต้องใช้ดินตักจากด้านข้างเนี่ยมาเสริมนะครับ
ประท้วงกันกำลังให้นักท้องถิ่นมาเจรจาจะให้ ว่าจะเปิดหรือจะปิดกันดีตอนนี้
อ๋อ
150 กว่าคนมีชาวบ้าน
เขาไม่ให้เปิดน้ำในคลองลงไป
ให้ระบายน้ำบ้าง
ให้ระบายน้ำบ้างดีกว่า
โหถ้าเกิดมาตรงนี้ก็ไม่เหลือเลยเนาะหมด
ไม่เหลือ เครียดอยู่เนี่ย
เพราะจริงๆก็
อย่าเครียดค่ะต้องออกมาช่วยกันนะคะต้องออกมาช่วยกัน
ปล่อย
ก็ช่วยกันอยู่แหละเราช่วย
เนี่ยอยู่คลองหกเคหะนะคะเนี่ยยังมาช่วยทุกวันเลย
อันนี้จะเป็นฝั่งคลองหกอีกด้านหนึ่งของคลองระพีพัฒน์ น้ำท่วมมากเลย
โอ้เราก็นึกว่าเป็นข้าวกลายเป็นส้มตำไม่รู้จะกินยังไงเฮ้ยเอาส้มตำไปอีพลอย อีพลอยมีส้มตำสองกล่องเอาเปล่า เออ เขาให้ไว้เนี่ย ลงให้หน่อยเดี๋ยวเราต้องมา วิ่งรับจ้างใช่ไหม แต่ต่อไปจะอยู่ตรงนี้อีกปะ ฮะ ขอเบอร์เลยเดี๋ยวเราก็ต้องมาอีกเราหาเรือตั้งแต่เช้าแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ฝั่งรอยต่อระหว่าง คลองหก และคลองระพีพัฒน์กับอีกฝั่งจะเป็นฝั่งวังน้อยนะครับ ฝั่งนู้นเนี่ยน้ำจะท่วมมาก แล้วก็น้ำพยายามจะดันไปทางคลองเจ็ด ถ้าดูตามกระแสน้ำ แต่ว่าทางฝั่ง ของคลองหกเนี่ย จะต่ำมาก แต่ก็พยายามเอา ต้นสนเนี่ย มาปักเพื่อเป็น คันกั้น
ทีมงานผมออกมาแล้ว
ใช่
นี่พี่เอ๋ยถามป๋าพี่เอ๋ยได้เลยเขาบอกสู้ได้ไหมบอกได้
สู้นะอย่าเสียว
อุปกรณ์ก็ไม่เป็นไรครับ
ใช่ใช่ ใช่ไงก็ต้องสู้แหละ ไงต้องฝากเคหะคลองหกด้วยนะ
อ๋อวันที่สองแล้วไม่มีคนแล้วเดี๋ยวมา20 คนพวกผมเนี่ย
แล้วแถวนี้เขาออกมากันหมดไหมคะ
ก็เนี่ยชุดพวกผมเนี่ยชุดเนี่ยชุดนี้มา
เนี่ยจะปังหกมาเนี่ย
เดี๋ยวผมจะขอกำลังหมู่5 คนเนี่ย ช่วยผมมั่งคืนน่ะรถเคมี
คนที่อื่นไม่มีเลยนะ
เอาเหรอ ผมคุยกันถามเขาคิดบ่อยๆว่า ไอ้มวลน้ำที่มาจาก
แล้ว
มันต้องเปิดทางออกให้น้ำเขาโดยใช้
มาจากฝั่งเราไม่ได้มาจากฝั่ง
ไฟนะ
น้ำฝั่งเราล้น
ซึ่งแนวป้องกันตรงนั้นเขาสร้างมาพร้อม
เนี่ยมันไหลมาจากฝั่ง
ใกล้ๆรถบัสใหญ่
น้ำท่วมตลอดอยู่แล้ว ฝนตกมันก็ท่วม
นี่โอ่งจะลอยไปบ้านใครเนี่ย
ติดอยู่แถวนี้แหละพี่นอกจากมันจะสูง
ถ้าไปหมู่หนึ่งก็โทรมาบอกพี่เลยนะ แสดงว่ากระแสน้ำแรงมาก โอ้โห
แค่ปากทางออก ทางออกถ้ามันเล็กมันก็จะเหมือนปากขวด น้ำมันมาในตูดขวดเนี่ยมันยังเต็มที่อยู่ ถ้าปากขวดมันเล็กมันก็จะช่องความเดือดร้อนตรงนั้นช้าลงแต่ถ้าสามารถทำแล้วทำ